เราได้เช็คแฮชแท็ก Twitter หรือเปล่า
อันไหนคะพี่พลอย
แน่นอนแฮชแท็กนี้เป็นแฮชแท็กที่ดังมาก นั่นคือแฮชแท็ก Soundcheckxmew
อ๋อ
เอ้ยเคยเห็นเคยเห็น่
อา
ไม่เห็น
คือจริงๆจริงๆแล้วนะอ่ะถ้าไม่เคยเห็นก็จะเล่าให้ฟังในเช้าวันนี้
พี่พลอย
คือ Soundcheckxmew เนี่ยเป็นแฮชแท็กใน Twitter ที่ขึ้นอันดับที่
อ๋อนี่ไง
สอง เลยอ่ะฮะทีนี้พลอยก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะ อะไรเอ่ย ก็เลยอยากเข้าไปดูจ้ะ อันนี้แต่ที่แคปมาเนี่ยคืออันดับคืออันดับที่ สาม อ่ะแต่จริงๆแล้วคือแบบเป็นแฮชแท็กที่แบบว่าเร็วมากใน Twitter คือเยอะมากใน
เรียกว่า top top three
ไทม์ไลน์ ใช่ทีเนี้ยก็เลยไปเช็คว่า
อืม
Soundcheck อันเนี้ยคืออะไรก็ไปเจอ อ๋อ
อืม
คือ Mew ศุภศิษฏ์ มิว ศุภศิษฏ์ไปออกรายการ Soundcheck ซึ่งรายการ Soundcheck เนี่ยมีพิธีกรก็คือพี่ตั้มกับพี่ซานิ
อืม
อ่าทีเนี้ยรายการก็จะเป็นนั่งคุยพูดคุยฟังเพลงคุยเพลินมาก ทีนี้ก็ในรายการเนี่ยมีการร้องเพลงด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่มิวอ่ะเขาก็ร้องเพลงเออเพลงหนึ่งเพลงคนที่คนที่ถูกรัก
อ่า
และทีนี้เขาก็เขาก็พูดว่าจริงๆอ่ะที่ร้องเพลงนี้อ่ะมันเป็นเพราะว่าตอนที่เขาไป
อืม
Big Mountain Big Mountain ที่ผ่านมาเมื่อ
อืมอืมอืม
อ่า
เดือนเมื่อเดือนที่แล้วอะไรอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
เงี้ย อ่ะทีเนี้ยคือเขาร้องเพลงนี้แต่ว่าพี่มิวบอกว่าแฟนคลับบางคนเนี่ยยังไม่ได้ฟัง
อืม
ก็เลยเอากลับมาร้องอีกทีในรายการ Soundcheck อ่ะ
อืม
ซึ่งเพื่อนๆนะคะ หรือใครตอนนี้เนี่ยที่พลาดความสนุกสุดมันของเมื่อคืนไปเนี่ย
อืม
พลอยก็มีเพลง แล้วก็วีคลิป วี ที อาร์ มาฝากกันด้วยไปดูกันเลยจ้ะ
อ่า
Hey, hey, put your hands up ทั้งบ้านทั้งบ้าน ชาวร้องว่าไง ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจจากใครสักที อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ขอได้
มีใครบ้างไหมสักคน เธอ แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน ความหวังมีอีกครั้งในใจฉัน เจ็บช้ำมาอย่างนั้นแต่ฉันยังจะขอลองอีกสักทีจะร้ายดีอย่างไร
สุดท้ายถ้าเธอนั้นมองผ่าน จากฉันไม่มีใครต้องการ อย่างน้อยมันก็คุ้มฉันทุ่มเทให้มันรู้ไป
อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ขอได้ไหม
อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ขอได้ไหม
มีใครบ้างไหมสักคน ทุกคนทุกคนทางบ้านทุกคน
Yeah.
ทุกคนลุกขึ้นมาทุกคนหน้าจอ
One, two, three, go.
อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นใครสักคน
ที่มีความหมาย
ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ขอได้ไหม
แค่อยากเป็นคนที่เธอ
รั
รักแค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้
รักได้ไหม
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ